สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม Sak Samethemoon ครับวันนี้ก็มายิงปลาแม่น้ำวังนะครับวันนี้ออกหมายมาคนเดียวนะครับ ทีมงานไม่ว่างนะครับออกมาลุยเดี่ยวแล้วครับวันนี้ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sak Samethemoon นะครับ นี่นะครับสภาพหมายนะครับก็จะเป็นหมายแม่น้ำวังนะครับ หมายนี้ก็มา บ่อยนะครับแต่ก็พักไว้นานนะครับหมายนี้ พักไว้เป็นเดือนแล้วนะครับเป็นเดือนๆแล้วนะครับ หมายแม่น้ำนะครับสาหร่ายเยอะมากนะครับ หมายนี้ก็จะมีตะเพียนปลานิลนะครับส่วนมาก โอเคงั้นเดี๋ยวลงไปดูคลิปใต้น้ำนะครับไปลุยกันเลยครับว่าจะเจอตัวแล้วจะได้ช็อตสวยๆไหมครับ โอเคครับผมมันๆครับผมลุยเลยครับ โอ้โหดูสภาพใหม่นะครับสาหร่ายเพียบเลยนะครับตรงนี้น้ำลึกด้วยนะครับท่วมหมดนะครับประมาณ2 เมตรนะครับ มันต้องเอาแกลลอนลงด้วยนะครับ ถ้าไม่ใช้แกลลอนก็อันตรายนะครับมันลึกครับแล้วก็สาหร่ายโคตรเยอะเลยครับ โอ้โหถ้าตื้นนี่จะไม่เอาแกลลอนลงนะครับแต่ตรงนี้ลึกครับประมาณ2 เมตรนะครับ แต่ยังไงก็ลุยครับ ลุยกันเลยครับ ไซส์ ครึ่งโลนะครับ เข้ามา2 ตัวแล้วครับเมื่อกี้ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตัวประมาณครึ่งโลครับ ตัวแรกมาแล้วครับ วันนี้ตัวแรกครับ สวยครับตัวนี้ เยอะนะครับเมื่อกี้โอเคเก็บมาแล้วลุยกันต่อครับเมื่อกี้ เข้ามา2 ตัวแล้วครับ แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ก็ไม่ใหญ่พอกันแล้วครับก็เลยยิงตัวนี้ครับ ครับ ปลาไม่ใหญ่ครับประมาณครึ่งกิโลไม่ถึงอะ ใส่ฝ่ามือนะครับ เมื่อกี้เข้ามา2ตัวนะครับ ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ สวยเลยครับ เก็บปลาแล้วลุยต่อครับ เหนื่อยนะครับเลือกครับดีเอาแกลลอนมาครับแกลลอนช่วยได้เยอะเลยครับถ้ามีแกลลอนนี่จะเหนื่อยน่าดูครับ ลุยต่อครับ ครับลูกดอกหลุดนะครับ ลูกดอกไม่แน่นแล้วครับหลุดไปแล้วนะครับ หาตั้งนานนะครับหาครึ่งชั่วโมงเลยนะครับดูนะครับ ลูกดอกหลุดไปนะครับนี่ผมเก็บสายแล้วนะครับ ลูกดอกไม่แน่นะครับลูกดอกหลุดไปนะครับดำหาตั้งนานนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงครับกว่าจะเจอ โอ้โหโชคดีที่ยังเจออยู่นะครับ เดี๋ยวมัดลูกดอกแน่ๆนะครับแล้วก็ลุยกันต่อครับ เสียเวลาดำเป็นครึ่งชั่วโมงเลยครับหาลูกดอกนะครับ นึกว่าจะไม่เจอแล้วนะครับถอดใจแล้วครับเมื่อกี้ โอเคครับสุดยอดครับเจออยู่ครับลุยกันต่อครับมัดลูกดอกแน่นๆนะครับโอเคครับ มีเข้ามาอีกหลายตัวนะครับแต่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ไปได้เลยนะครับ สวยอยู่ครับ นี่นะครับเป็นฝูงครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็สวยครับ เก็บตัวอย่างนี้ก็ใส่เก็บได้ครับ โอเคครับเก็บปลาลุยต่อครับ สวยเลยครับ นี่ข้างในอีกเยอะเลยนะครับ กำลังพุ่งออกมาครับไซส์นี้ไซส์ดีเลยครับประมาณแค่ครึ่งกิโลครับ เก็บปลาเลยต่อครับข้างในที่เยอะเลยครับ ทีเดียวได้สองตัวแล้ว พี่ยิงตัวใหญ่นะตัวใหญ่ข้างหน้า แล้วก็เหล็กทะลุไปโดนตัวเล็กข้างหลังอีกตัวนึงนะครับ ทีเดียวสองแต้มเลยครับ สวยเลยครับ แต้มเล็กนี่ตัวใหญ่ครับประมาณครึ่งโลเลยครับ ตัวเล็กนี่ตัวนะครับ สุดยอดไปเลยครับ ยิงทีเดียวได้สองตัวครับ มันครับ เก็บปลาแล้วลุยต่อครับ ขึ้นมาหลายตัวแล้วครับ เมื่อกี้ตัวแบบไซส์ใหญ่สุดนะครับ โอเคครับ ไม่รู้ทันตอนยิงไหมครับ ผมมาเห็นไซส์สวยก็ยิงเลยนะครับ เปิดกล้องแล้วยิงเลยครับ ไม่รู้ทันตอนยิงไหมครับแต่ตอนนี้สวยเลยครับ ที่หลายตัวเลยครับ ดิ้นหลุดไปนะครับ ดิ้นหลุดแล้วครับดิ้นหลุดไปแล้วครับ สวยครับ ว้าว ครับผมตอนนี้ผมก็ขึ้นจากน้ำแล้วนะครับผมดูผลงานวันนี้นะครับผมวันนี้ไม่ค่อยเจอปลาใหญ่นะครับเจอแต่ปลาเล็กนะครับ นี่นะครับผลงานนะครับ ก็จะมีแต่ปลาไซส์เล็กๆนะครับปลานี้นะครับ2ตัว แล้วก็ตะเพียนเมื่อกี้ผมนับได้10ตัวนะครับ ตะเพียนอีก10ตัวนะครับ โอ้โหแต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับไม่มีไซส์โลเลยนะครับ ใหญ่สุดก็ครึ่งโลครับไม่ใหญ่เลยครับไม่มีใหญ่ๆเลยครับ ยิงมันนะครับ แต่ไม่เจอปลาใหญ่เลยครับ แต่ก็สวยอยู่นะครับ พอได้กับข้าวนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ